นช.ค่ะ ว่า 4 ปีที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะล้มเหลวตรงนี้
โอ้โหมันไม่ล้มเหลวหรอกเป็นพัฒนาไปเยอะแล้วนะครับ
ยืนยันได้ไหมคะ
งานวิจัยก็ทำงานในเรื่องของน้ำท่วมนี่มันขึ้นอยู่กับฝนตกเยอะ นะเพราะว่าเรา ที่เก็บน้ำเราไม่เพียงพอ นะ ไม่ใช่ว่าล้มเหลวหรอก
ยืนยันได้ใช่ไหมคะว่าที่ผ่านมาทำ
โอ้เราทำงานไปเยอะเราทำงานไปเยอะเยอะมากทั้งประเทศนะครับสทนช.
วันที่จะลงพื้นที่กาญจนบุรีไปดูแลสถานการณ์น้ำนี่มีแผนยังไงบ้างคะท่าน
แล้วก็ดูแลว่าจะทำยังไงพื้นที่ทางน้ำทางด้านตะวันตกจะเอาน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์มาใช้ทางบ้านตะวันออก นะเพราะเราก็จะมีการผันน้ำ ซึ่งจะไปดูเพิ่มเติมว่า ได้ทำไปถึงไหนแล้ว
เบื้องต้นสถานการณ์เขื่อนในพื้นที่ยังรองรับน้ำได้เพราะว่าบ้านประชาชนบาง
ยังรองรับน้ำได้
ท่านคะพูดถึงสถานการณ์การเมืองนิดนึงค่ะท่านเองก็ลงพื้นที่ท่านนายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ในช่วงที่ผ่านมาค่ะคะแนนเสียงดีขึ้นไหมคะ
ผมจะไปรู้ได้ไง จะไปรู้ได้ไงคะแนนเสียงก็ต้องไปถามประชาชนนะ
ผลตอบรับประชาชนสะท้อนมาดีไหมคะ
อะไรนะ
ผลตอบรับที่ประชาชนสะท้อนมาให้กับพรรค
ก็ประชาชนก็ให้การตอบรับอย่างดีนะเพราะทุกพรรคการเมืองอะนะก็
ค่ะ
ท่านรองครับ ในเรื่องของพื้นที่ภาคอีสานนิดนึงครับ เรื่องที่ว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลเองเนี่ยเขาไปปักธงพื้นที่ภาคอีสานเองเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นผลดีกับพรรคพลังประชารัฐนะครับ เพราะว่าถ้าสองพรรคเนี้ยแข่งกันเองอะครับ
ผมจะไปรู้ได้ไง จะไปรู้ได้ไงฮะคุณก็ตอบผมหน่อยสินะผมตอบไม่ได้หรอก
ค่ะท่านรองค่ะเห็นมีข่าวว่าล่าสุดเนี่ยมีท่านนายกกับท่านธรรมนัสคุยกันโดยท่านเป็นคนกลางอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ที่ไหน
ที่ป่ารอยต่อ
ใครบอก
มีข่าวมา
เอ้ยข่าวก็ข่าวดิ
แต่มีการคุยกันอีกรอบไหมคะ
ไม่รู้ ผมไม่รู้ ก็เป็นเรื่องของท่านนายกกับ รัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีธรรมนัสคุยกัน
แต่ ท่านเป็นคนกลางที่จะ
เฮ้ยผมไม่ได้เป็นคนกลาง เฮ้ยท่านไม่ได้มีอะไรกันนี่ ท่านก็คุยกันได้อยู่แล้วผมจะต้องเป็นคนกลางอะไรแล้วโอ้ คุณถามให้มีเรื่องอยู่เรื่อย
ก็อยากให้ท่านช่วยอยากให้ทุกคนรักกัน
ก็รักกันอยู่แล้วอ่ะมันมีไม่มีอะไรพรรคพลังประชารัฐไม่มีอะไรนะ
ท่านขา
รักกันดีอยู่แล้ว
ข่าวที่บอกว่าให้คุณนฤมลมาดูสสในพื้นที่กรุงเทพมหานครนี่ข้อเท็จจริงพลังประชารัฐได้มีการพูดคุยกันจริงไหมคะ
ที่ไหนยังไม่รู้ยังไม่พูดกัน
ยังไม่ยืนยัน
ผมดูเองผมดูเอง
หมายถึงว่า
ผมดู
ท่านเป็นหัวหน้าพรรคท่านดูภาพรวมอยู่แล้ว
ผมดูทุกภาคอ่ะผมดูเอง นะผมตัดสินใจเองว่าใครเป็นยังไง
ครับขอบคุณนะครับ
ท่านคะจากการที่มีลงพื้นที่อะค่ะแล้วมีการชุมนุมของประชาชนกลุ่มนึงเนี่ยอย่างนี้จะทำให้เกิดการเสียโอกาสในการลงพื้นที่
ขอบคุณ
อะไรนะ
หรือว่าช่วยเหลือประชาชนไหมคะ
อะไรนะ
อย่างเวลาที่แบบลงพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีประชาชนกลุ่มนึงเขาก็มาต่อต้านอย่างเงี้ย
ก็ 10 กว่าคนก็มาลงคุณเนี่ยคนเป็นถือเป็นหมื่นเป็นแสนก็คน10 กว่าคนคุณจะไปเอาอะไรล่ะ นะ เขาก็จัดตั้งมานะ คุณจะไปกลัวเกรงกลัวอะไรล่ะนะก็เราก็
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ทำงานได้อยู่แล้วนะ